ดอกใหญ่แล้วก็หอมมากนะคะ
เรื่องรีวิวบ้านฝนคงเลื่อนไปเป็นอาทิตย์หน้านะคะ เพราะว่านายหน้าเขา ขอร้องไว้ว่าขอให้เขา ลงรูปลงวิดีโอในเว็บไซต์ให้เรียบร้อยให้เสร็จก่อนนะคะ เพราะว่า ขนาดเรายังไม่ทันได้ลงเลย มีลูกค้าที่เขารู้จักฝนหลายคน ขอมาดูบ้านแล้วขอเข้ามาชมแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นการเพิ่มงานนะคะ เขาอยากให้เว็บไซต์เรียบร้อย พร้อมคำอธิบายอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วก็ ค่อยเปิดบ้านให้ลูกค้าชมทีเดียว บ้านฝนราคาค่อนข้างสูง คนที่สนใจจะซื้อจริงๆ ตอนนี้ขนาดเรายังไม่ลงเว็บไซต์นะคะ มีประมาณ 3 คน ที่นายหน้าบอกว่าน่าจะสนใจจริงๆ แล้วน่าจะมีความสามารถในการซื้อนะคะ ที่เหลือก็คงจะเป็นลูกค้าฝนแหละส่วนมาก ลูกค้าที่มีความอยากรู้อยากเห็นว่า
หอมมากเลย
ข้างในบ้านฝนเป็นยังไง
อย่างดกเลยนะ กุหลาบฝนไม่ค่อยได้ใส่ใจมันนะคะ ไม่ค่อยได้ดูแลเลย ให้แต่ปุ๋ยขี้ม้าแล้วก็จบ แล้วก็ถ้ามันมีเพลี้ยมีอะไรฝนก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ปล่อยมัน เพราะว่าในสวนฝนมันมีแมลงเต่าทองเยอะ มันก็จะมากินเพลี้ยนะคะ ฝนก็จะตัดแต่งกิ่งแค่ปีละ ครั้งสองครั้งนะคะ ฝนก็ตัดง่ายๆเลยตัดมาครึ่งต้น ครึ่งกอ กุหลาบฝนก็มีหลายมุมนะคะ มาจากต้นแม่ต้นเดียวกันส่วนมาก เพราะว่าฝนก็ตัดชำแยก เวลาตัดกิ่งแต่งกิ่งเนี่ยฝนก็จะ เอาไปปักเรื่อยๆไง มันก็เลย ขยายไปเรื่อยๆ สีม่วงนี้ฝนได้มาจากบ้านน้องสาวฝนนะคะ เหมือนเดิม เขาตัดกิ่งออกแล้วเขาก็จะทิ้งฝนก็เอากิ่งมาชำ ง่ายๆเลย โอ้ยหอม หอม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  นี่คือพวกที่กลับมาใหม่เองทุกปีนะคะ ฝนปลูกไว้แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ เพราะปีนี้ฝนไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มเลย เพราะว่าฝน รู้แล้วฝนจะย้าย นี่ใครบอกไม่มีแมลงเห็นไหมคะ แมลงเพลี้ยมาแล้วก็มดมา มดก็มากินเพลี้ยอีกที ถ้าเกิดช่วงไหนที่ดอกไม้ฝนเพลี้ยเยอะ เยอะเยอะอย่างกุหลาบเนี่ย บางทีฝนก็เอาน้ำตาลละลายน้ำนะคะ ฉีดพ่นมัน เพื่ออะไร เพื่อให้มดมาตอมน้ำตาลแล้วมดก็จะได้กินเพลี้ยไปด้วย เจ้าของสวนตัวจริงอยู่ตรงนู้น ไฮดี้ของมามา มาเร็วลูก นี่รักในสายหมอก ชื่อน่ารักเนาะ อะไรลูก ฮัลโหล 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 honey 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 นี่ฝักมันแบบนี้นะคะ แบบนี้ไปทำแห้งได้แล้ว มันก็จะเป็นพองๆแบบนี้แหละค่ะ นี่ก็เป็นดาเลียนะคะ ดาเลียที่ปลูกไว้หลายปีแล้ว แล้วก็ฝนก็ไม่ได้ขุดนะคะ อย่างที่เล่าว่าฝนก็แค่เอาปุ๋ยถมๆให้มันหนาๆ ให้มันคลุมสำหรับ ป้องกันน้ำแข็งหน่อยนึง มันก็อยู่ของมันได้ค่ะ ออกมางามด้วย นี่เดี๋ยววันเสาร์นี้นัดกับเพื่อนไว้ว่าจะมาเก็บ ลูกดิบมันดองให้หมดเลยนะคะ คือพรุน ดิบ พรุนดิบเวลาไปดองแล้วรสชาติเหมือนมะม่วงป่าดองเลยค่ะ อร่อยมาก ใครมีสวนนะ ใครมีสวนแล้วปลูกต้นนี้ไว้ที่สวนลองทำดูนะคะ อร่อย confirm จะให้ดูนะคะว่ากุหลาบของฝนมันดกขนาดไหน ดกไม่บรรยะบรรยังเลยนะคะ ดก สู้ตาย แล้วก็หอมมาก พวกนี้เป็นพันธุ์กิ่งจะสูงนะคะ กิ่งกระโดงสูงชะลูดมาก พวกนี้ก็คือพันธุ์ที่สำหรับตัดดอก พวกตัดดอก นี่กิ่งก็จะยาวตรงสวยค่ะ สวยมากเลย หอม สูง สูงมากๆ สูงเท่ากับฝนเลยแหละ ฝนสูง 160 เมตรนะคะ160 เซนติเมตรพูดผิด ดาเลียแล้วด้านหลังก็เป็นคัมพานูล่าชนิดหนึ่งค่ะ คัมพานูล่านี่ก็เลี้ยงง่ายปลูกง่ายทนทานทนหนาวนะคะ เม็ดมันหล่นมันก็ขึ้นเองแล้วก็ รากมันไหลไปทางไหนมันก็ขึ้นเป็นต้นใหม่ค่ะ ที่ฝนปลูกตอนแรกฝนปลูกแค่ตรงนี้นะ แล้วทีนี้ฝนก็เม็ดมันขยายมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แอปเปิลก็ดกมากต้นนี้อร่อย อันนี้ก็เป็น Oriental Poppy นะคะ เป็นฝิ่นชนิดหนึ่ง ดอกใหญ่มาก ก้านยาวมาก สูงมาก ดอกสวยมาก มากแบบเวอร์ ลูกค้าถามอยากได้เมล็ดหลายคนแล้ว ลูกค้าฝรั่งที่นี่ด้วยนะคะ ก่อนกลับถ้ามันแก่ทันฝนจะประกาศขายอยู่ ฝนชอบแกะดอกป๊อปปี้เล่นนะคะ แกะแล้วมันก็จะคลี่บานเหมือนกระโปรงทันทีเลย สวยสวยอ่ะ
นี่ก็เป็น Eryngium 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 ก็คือผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยชนิดหนึ่งแต่ใช้ดอกมันประดับนะคะ ถ้าใครเคยช่วยพ่อช่วยแม่เก็บผักชี ใบเลื่อยไปใส่ลาบใส่อะไรเนี่ย เห็นไหมเหมือนกันเดี้ยเลย เพียงแต่ว่ามันต้นใหญ่กว่าสูงได้เกือบ160เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ กลิ่นไม่เหมือนผักชี กลิ่นไม่เหมือนผักชีใบเลื่อยนะคะ บางคนก็หอม บางคนก็ว่าเหม็นฝนเฉยๆ เจ้าของสวนดมหาอะไรอีกแล้วนุ่น ดงไผ่นะคะ แตกกันเต็มเลย ถามว่าเสียดายไหม บางทีก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าฝนว่าทุกการเดินทางมันมี เวลาการสิ้นสุดของมันนะคะ แล้วก็ จบตรงนี้ก็ไปเริ่มบทใหม่ของชีวิต สนุกดีจะตายค่ะ ถ้ามีโอกาสไปตรงนู้นไปตรงนี้ ไม่ยึดติดไม่อยู่กับที่ ดอกไม้ในดวงใจอีกชนิดหนึ่งก็คือผีเสื้อนี่แหละค่ะ แต่ก่อนไม่ได้ชอบมันนะคะ ฝนรู้สึกว่ามันเป็นดอกไม้ที่เห็นเยอะ ที่เขาปลูกเป็นกระถางเล็กๆสำหรับขาย แต่ก่อนฝนขายต้นไม้เหมือนกัน ฝนซื้อมาต้นละ10 บาทไปขาย35 บาทอย่างเงี้ย คือมันเยอะมีหลากสีแล้วฝนรู้สึกว่ามัน เปียกปลูกง่ายเลี้ยงง่ายเลยไม่ค่อยรู้สึกพิเศษ แต่ที่นี่นะคะ ก้านยาวตรง ยาว 80 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก ฝนก็เลยหลงรักเลย มีหลายสีหลายพันธุ์นะคะ แต่นี้เป็นพวก mix ดูพุ่มดอกอันนี้จำชื่อไม่ได้แล้ว อยู่ติดกันกับดอก Elderberry สีขาวเหมือนกันแต่ ฟอร์มคนละฟอร์ม มันก็ให้ความรู้สึกที่contrast แล้วก็สวยดีค่ะ ปลูกติดติดกันเลย นี่ดู Oriental Poppy ดูหัวมันขนาดนี้เลยนะคะ เหมือนเห็บยักษ์ตัวสีเขียว เห็บหมายักษ์ตัวสีเขียวๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Campanula อีกชนิดหนึ่ง นี่ Oriental Poppy ใหญ่มาก Bachelor Button กระดุมเจ้าบ่าว หรือดอก cornflower นะคะ ฝนชอบความสีน้ำเงินของมันมาก ทำชาดื่มได้ค่ะ ไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยียยัง ไม่โตเต็มที่ ต้นนี้สีชมพู แต่ก่อนดกมากเลยนะคะ แต่หลายปีมานี้ต้นไม้ในสวนมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันก็เลย คลุมแดดแทบจะหมด มันก็เลยไม่ค่อย เจอแดดเท่าไหร่ มันชอบร่มนั่นแหละค่ะ แต่มันก็ควรเจอแดดบ้าง
ข้าวสาลีนะคะ ข้าวสาลี พวกนี้เป็นข้าวสาลีที่ฝนซื้อมาเลี้ยงไก่ ฝนก็โรยไปทั่วสวน ไก่กินไม่หมดมันก็จะขึ้นมาเป็นต้น ฝนก็ไปใส่ช่อบ้าง ทำดอกไม้แห้งบ้าง
อันนี้คือ borage ดอกมันก็ประดับจานอาหารกินได้ค่ะ กินได้ทุกส่วนของต้นนะคะ ก้านใบเขาก็เอาไปลอก หักลอกเหมือนยอดฟักทองอะ รสชาติก็เหมือนยอดฟักทองค่ะ